สบายดีทุกๆคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังพากันขับรถออกจากสวิตเซอร์แลนด์ มุ่งหน้าไปที่เยอรมนี สตุตการ์ดเนาะ แล้วก็ตอนนี้เฮาก็ขับรถลงมาจากภูจากผาทางคดๆงงๆเงี้ยวๆอยู่บ้านแม่ย่าของเอมี่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นทางซื่อทางตรง ข้อยก็เลยมาทาครีมกันแดด พอดีว่ามื้อเช้านี่ก็ลืมทาครีมกันแดดหั้นล่ะ แล้วก็ช่วงที่เอมี่อยู่บ้านแม่ย่าของเอมี่เนาะ ข้อยก็บ่ค่อยทาครีมกันแดดปานใด ทุกคนเบิ่งหน้าข้อยแหน่ จากเขียวจากก่ำแล้วก็จากช้ำเนาะ ข้อยก็คิดว่าอยู่เทิงภูเทิงผาอากาศมันก็เบิ่งเป็นเย็นๆ แดดก็เบิ่งบ่ค่อยมีหั้นล่ะ ก็คิดว่าก็คือสิบ่เป็นอิหยังหั้นล่ะ ข้อยก็เลยสะล่าใจเนาะ ก็ไปย่างเล่น ก็ไปย่างออกกำลังกายกับแฟน พอกลับมาบ้านแล้วข้อยก็เบิ่งแสบหน้า หน้าข้อยก็เบิ่งเขียวไหม้คักขนาด พอดีว่าสภาพผิวของข้อยก็ไวต่อแสงแดดหั้นล่ะ คันขาดครีมกันแดดไปนี่หน้าก็จะเบิ่งเขียวไปแบบนี้เลยหั้นล่ะ แล้วก็ครีมกันแดดที่เอมี่ใช้อยู่นี่ก็เป็นเนื้อผสมรองพื้นเนาะ เกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมเร็ว ป้องกันน้ำ แล้วก็ป้องกันเหงื่อ สารสกัดจากธรรมชาติเนาะ มีดอกมะลิ แล้วก็ข้าวสาลี ว่านหางจระเข้ แล้วก็ดอกกุหลาบ แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามินอีไปนำ ระหว่างวันที่เฮาทาไปหน้าเฮาก็จะเบิ่งขาวนวลเนียนชุ่มฉ่ำ แล้วก็เบิ่งมีออร่าไปแบบนี้ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้เอมี่ก็บ่ได้แต่งหน้าดอก ข้อยทุกมื้อนี้ข้อยทาแต่ครีมกันแดด แล้วก็ทาลิปสติก กะแค่นี้เองเนาะ มา บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งวิว เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้เอมี่กับแฟนเฮาก็พากันพอมีเวลาแหน่หั้นล่ะ ก็เลยพากันขับรถเลาะเล่น เบิ่งหั้นแล้วก็เบิ่งนี่ไปเนาะ พอดีว่าก็โดนนานแล้วเฮาก็บ่ได้มาหั้นล่ะ เว้าแล้วแล้วก็เว้าอีกทุกคนเอ้ยหั้นล่ะ ขับรถเลาะมาก็มาเห็นช่วงนี้ก็สิเป็นพวกไร่ไวน์ แล้วก็เป็นพวกไร่องุ่นเนาะ เอมี่ก็เห็นว่า วิวงามๆ ลองขับรถขึ้นมาเล่นก่อนนา แต่ว่าเอมี่ก็จื่อบ่ได้แล้วว่าอยู่ในแถวใด แล้วก็โซนใดเนาะ แต่ว่าก็อยู่บ่ไกลจากแถวที่แม่ย่าเอมี่อยู่หั้นล่ะ เฮาก็ขับรถเลาะเล่นไปเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็สิบ่ได้วิวได้บรรยากาศเบิ่งเขียวชุ่มฉ่ำเนาะ พอดีว่ามันก็เข้าหน้าหนาวเนาะ พวกใบไม้มันก็หล่นถิ่มเบิดแล้วล่ะ มันก็เลยได้แต่วิวได้บรรยากาศ ก็จะเบิ่งออกอันแล้งๆ แล้งๆ แหน่หั้นล่ะ แต่ว่ามันก็งามเด้ทุกคน มันก็ได้อารมณ์ไปอีกอารมณ์หนึ่งเนาะหั้นล่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนเอมี่ก็จั่งสิพามาเที่ยวอีกเทื่อหนึ่งเด้อ พอดีว่ามันก็อยู่บ่ไกลจากบ้านแม่ย่าที่เอมี่อยู่เนาะหั้นล่ะ บัดนี้เฮาก็ขับรถพากันมุ่งหน้าไปที่เมืองมอนเตรอเนาะ คันเอมี่ออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เมืองนี้ก็เป็นทางผ่านขึ้นไปวิว ขึ้นไปบรรยากาศ ขึ้นไปหมู่บ้านย่าของเอมี่เลยหั้นล่ะ เมืองนี้ก็ได้ ก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังเนาะ หลายๆ คนเพิ่นก็มาเที่ยวหลายเด้ เมืองนี้ก็ได้ นักท่องเที่ยวนี่ก็มาก็บ่ขาดสายเลยเด้ เอมี่ก็มาเที่ยวเมืองนี้ก็หลายเทื่อแล้วทุกคนเอ้ยหั้นล่ะ มื้อนี้เฮาก็พากันขับรถไปเนาะ แฟนเอมี่ก็ถามอยู่เด้ว่า เอมี่สิพากันลงย่างถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอบ่ แต่ว่าข้อยก็ โอ้ย ทุกคนเอ้ย คือแบบว่าบ่อยากลงย่างแท้หั้นนะ พอดีว่าเฮาก็มาหลายเทื่อแล้วเนาะหั้นล่ะ เดี๋ยวอันมื้อใดอารมณ์คึกคักหั้นล่ะ เดี๋ยวก็จั่งสิพามาเที่ยวใหม่เนาะ พอดีว่ามื้อนี้ก็บ่ได้แต่งโตแหน่เด้ เมืองนี้มันก็เป็นเมืองใหญ่เนาะทุกคนเนาะ มันก็เป็นเมือง สิว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่ดอก มันก็เป็นเมืองที่แบบว่ามีนักท่องเที่ยวเนาะ บางเทื่อเฮาก็เป็นผู้หญิง เฮาก็อยากแต่งโตสวยๆ แหน่หั้นล่ะ ข้อยก็ใส่คือชุดนอนนี่ล่ะทุกคนเอ้ย ข้อยก็ได้ ก็เลยแบบ ได้วิวได้บรรยากาศอยู่ในรถไปแบบนี้ล่ะ ຫັ້นล่ะ คันผู้ใดมาสวิตเซอร์แลนด์เมืองนี้ เอมี่กะຂໍແນະນຳເລີຍເດີ งามเด้ทุกคน อยู่ซ้ายมือของเอมี่นี่ก็จะเป็นแบบว่าแม่น้ำเลคเจนีวาเนาะ เฮาก็สามารถย่างเลาะเล่นเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศไป โอ้ย สวยงามขนาดทุกคน เมืองนี้ก็ได้ มื้อนี้เอมี่ก็สิถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศก็มาฝากทุกคน ก็ได้ประมาณนี้ล่ะ พอดีว่าเฮาก็บ่ได้ลงย่างเนาะทุกคนเนาะ ก็สิได้วิวบรรยากาศอยู่ในรถหั้นล่ะ ไป วันนี้เอมี่กับแฟนก็สิพากันสปีดมุ่งหน้าไปที่เยอรมันนีเลยเด้ มื้อนี้ก็ได้ เอา มื้อนี้เอมี่ก็สิฝากคลิปฝากวิดีโอไว้ส่ำนี้ล่ะ ก็สิขอปิดท้ายด้วยภูเขาวิวสวยๆ งามๆ ปกคลุมไปด้วยหิมะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็จั่งมาพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวก็มาเจอคลิปต่อไปอยู่เยอรมันนีเด้อ บ๊ายบาย